สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เอารถมา ร้านช่างอีกแล้ว มาหาช่างปั๊บเซาเป็นโลด เป็นนั่นเป็นนี่ก็เซาเป็น ข้อยก็งึดหัวสิแตกคือกัน ข้อยเฮ็ดนำเจ้าเบิดทุกอย่างใน เอฟ ซี เอาอะไหล่เรามาเบิ่งน้องมด อะไหล่อะไหล่เราซื้อมา
ไหนอะ
นี่นี่นี่เอานี่กรองแก้ว อยากให้ใส่ก็มาให้ใส่เลยเด้อครับ อืม
น้ำมันเหี่ยออกหมดแล้ว
สายก็ซื้อมาแล้ว อืม อยากให้ใส่หยังข้อยก็ซื้อมาเบิดทุกอย่าง เอานี่ ตามใจซุอย่างมาเลย ปั๊มตีครับ อยากให้ใส่ก็ซื้อมาแล้ว อืม พอใจยัง อันนี้ก็สิเฮ็ด นี่ก็ซื้อมาแล้ว เหล็กเจาะรูมาให้แล้ว อืม จัดให้ทุกอย่าง อันนี้ อุ้มลมก็สั่งแล้ว เดี๋ยวมันก็สิมาฮอดก็สิติดให้เนาะลูกพี่เนาะ อืม
ทำทุกอย่างให้เธอแล้ว
อะไรนะน้องมด ร้องเพลงว่ายังไงนะ ทำทุกอย่างให้เธอแล้วใช่ไหม ยังแต่อย่าง <laughs> บ่ได้เปลี่ยน
อันนี้ไม่มีตังค์
อันนี้หลังคากะ เดี๋ยวสิไปหยิบมื้อนี้แหละเนาะน้องมดเนาะ ไปวันนี้เนาะ บ่ทันได้เฮ็ดสีอยู่ เดี๋ยวเขาไปเอาสีอยู่บ้านไอ้ดม สีรองพื้นสีนั่นอยู่หั้น
สีใครสีเราหรือเปล่า
อืม สีเราเนาะ แต่ว่ากาจักอยู่ประเทศใดเด้อ
กาอยู่หลังบ้าน
กาอะไร กาหยัง
กาพ่นสีอ่ะ
อยู่หลังบ้านเราน่ะ
ใช่
มันจะมาอยู่หลังบ้านได้ไง เราเอามาพ่นสีรถเกี่ยว ใครเก็บมา
ก็ที่เก็บขึ้นรถกระบะมาไง
แม่นบ่ ใช่ไหม
ไม่รู้
มั่ว
<laughs>
เป็นหยังข้อยคือเอามาให้ช่างเฮ็ดครับ ของหมู่นี้มันจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก บางเทื่อเราก็เฮ็ดบ่ได้ เราบ่รู้ว่ามันต้องเป็นจั่งซี้มาจั่งซี้
เช่นผมมันภูเขา
เราก็เลยมาให้ช่างเฮ็ด เพิ่นก็บ่แพงดอกครับ บ่ฮอดห้าหมื่นดอก อืม บ่ต้องให้ข้อยเฮ็ดเองดอกส่ำนี้ เอฟ ซี เดี๋ยวข้อยเฮ็ดเองก็ว่าบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้
เฮ้ย
เอามาให้ช่างเพิ่นโลดเนาะ จั่งสิถูกใจเจ้า แม่นบ่
บอมันบ่สนใจคอย
หึ
คอยบ่มีเงินจ่ายค่าสร้างรองเท้าเราสวยไหม
เป็นหยังคือบ่ถูกใจ
ดิ ดูเลยค่อยบุกมาเนี่ย ขี้ฝุ่นติดกางเกงเต็มเลย
สิเว้าว่าหยังวะกูเห็น เอฟ ซี มาเม้นหลายอยู่
ว่าโดน เอฟ ซี ด่า
อืม
กินข้าวไม่ลง อิ่มเลย
มันใส่ลางลางเทื่อก็คือว่าล่ะเนาะ
อย่าไปพูด เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นคนสาธารณะ พูดไม่ได้อะไรนะ ต้องยอมรับ
ห่วย กูบ่ได้เป็นคนสาธารณะเดะล่ะอือกูบ่ได้มีเงินเดือนอิหยังนะคนสาธารณะมันเป็นแบบใดที่ออกสื่ออย่างเงี้ยเป็นคนสาธารณะเหรออ๋อใช่เหรอ
ใช่ ใช่ ถ้าเขาเมนด่าอะไรก็ต้องยอมรับห้าม
เอาบัดดารา
ห้ามไปด่าห้าม
บัดดาราไปด่าเขาบ่ได้เดะเขาก็ด่ากลับคืนเขาก็ฟ้องอือ
เขาฟ้องเลย
บัดข้อยนี่คนสาธารณะสาธารณะเราขี้หยัง
ต้องยอมรับ
เออน้ำมงน้ำมันมันรั่วก็จัดการให้เบิดแหล้วครับขาดก็สร้างว่าบ่เบิดแน่นอนน้องมด
ร้อนร้อนร้อนแดดมาแล้ว
แต่ว่าเห็นว่าหั้นเห็น เอฟ ซี ทักมาบอกแล้วว่าให้อิหยังเกียร์สามข้อยบ่ทันได้อ่านเด้อครับเด้อบ่ทันได้อ่านบ่ทันได้อ่านแชตแป๊บหนึ่งเพราะถ่ายคลิปอยู่ข้อยเห็นเจ้าส่งมาพอดีเนาะคนคนสำบายใบมีดใบหยังก็แต่งให้แล้วครับเหลือแต่สิไปเก็บเฮ็ดให้ทุกอย่างครับว่าแต่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาแต่ว่าเงินก็บ่มีก็อุดสมอุตสาล่ะครับ
บืน
บืนหาให้
บืนไป
มาเฮ็ดตาม
คำสั่ง
ตามบอกครับอืมเจ้าบอกข้อยแบบใดข้อยก็เฮ็ดนำอยู่แต่อาจสิช้าแหน่หน่อยหนึ่งครับอืมขอเวลาสักนิดครับสิให้ข้อยแก้ขัดอันนี้โซ่นี่ใส่บ่ถูกบ่หรือจั่งใดเขาให้ใส่หม้องใดก็มันมีรูมันบ่มีรูไปใส่รูนั้นมันก็หย่อนแรงขันบ่ได้ใส่รูนี้ก็ติดรูนี้ก็ติดข้อยเลยได้เจาะรูใหม่นี่เอานี่เอาสิให้ข้อยใส่หม้องใดเอาเจ้าบอกข้อยมาเบิ่งน่ะตากงตาไก่เก็บให้เบิดเรียบร้อยเก็บให้ครับเปลี่ยนให้ใหม่ไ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 ม่สี่แสนไป <laughs> กล้าขายบ่เนาะสี่แสนว่าขายโอ้มันคือเชื่อมไว้จั่งซี้วะมันแตกหรือมันคายหรือมันเป็นจั่งใดวะ เอฟ ซี ว่ามันตีล็อกไว้มันเป็นจั่งใดเขาคือได้แต้มแต้มไว้จักหน่อยอันนี้มันเยิ้มญ้อนเติมมื้อนั้นเนาะเจ้าสิว่าจั่งใดอีกบัดเอ้าว่ามาเบิ่งเฮ็ดให้เบิดทุกอย่างครับแก้ให้อยากให้เปลี่ยนอิหยังก็บอกให้แล้วครับบ่ต้องมาบอกว่าเออบอกเป็นบุญเป็นทานอิหยังซี้ก็เฮ็ดให้อยู่ครับก็เฮ็ดตาม เอฟ ซี ว่าล่ะครับอืมก็ต้องขอขออทุนอนุอืม
ร้อน
อทุโน บ่ได้เว้าโดนเนาะ อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ ที่บอกว่าเพื่อเป็นบุญเป็นทานอย่างนี้ ผมก็จัดการให้ครับ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ไปตามขั้นตอนครับ
ดูหน้าเราดิ
อืม ข้อยนี่บ่มีเงินแล้ว
เหนื่อยย้อยละ
บอกบ่ต้องว่าบอกนี่บ่ได้บุญนะครับ เจ้าบอกได้เจ้าก็บ่ได้บุญหรอก ถ้าเจ้าอยากได้บุญเจ้าต้องโอนเงินมาพร้อม เจ้าจั่งสิได้บุญ อืม มาบอกนี่บ่ได้บุญหรอก
เขาบอกว่าอย่าไปขอ
ผู้ใดบอก
เอฟ ซี บอกว่าห้ามขอ
บ่ได้ขอเดะล่ะ
ที่เขาด่าน่ะเห็นไหม
เอ้า งึดบ่ มาด่าหยังกู มึงบ่โอนมา มึงอย่ามาจ่มแหม แม่นบ่ล่ะ ตั้งแต่พระยังขอเนาะ ขอผ้าป่าขอนั่นขอนี่ ข้อยขอแหน่มันสิตายบ่ อืม
ไม่เอาไม่พูด
แม่นบ่ ข้อยขอแหน่ก็บ่ตายดอกมั้ง ส่ำนั้นเอง
ร้อนหนาวจังเลย
ร้อนมื้อนี้ร้อนแรงอีหลี ยอมรับเลย
ลบอีกแล้วเว้ย เมิดแล้ว โอ้บ่ได้ปิดฮอดแก๊ส
แต่มื้อใดบุช่างก็ได้
เออ ตั้งแต่มื้อใดบุนี่
ลมก็เบิด อันท่อไอเสียก็เดี๋ยวสิแปลงท่อครับ
ลมแล้ว
บ่ต้องบอกยาก ข้อยรู้เบิดแหละ แต่ข้อยบ่ทันได้เฮ็ด นี่ก็สิ เอ้า ก็สิเปลี่ยนให้ใหม่หั้นแหละ เอ้า เนาะ ล้างให้แล้วแล้วเรียบร้อย จักสิให้ข้อยว่าจั่งใด ลูกพี่ข้อยก็สั่งซะเหลือเกิน สั่งอันนั้นสั่งอันนี้ เฮ็ดให้อยู่ครับ เฮ็ดให้อยู่ครับ ใจเย็นเย็นนะครับเด้อลูกพี่เด้อ ใจเย็นเย็นครับ ใจเย็นเย็นครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้ อันใดบ่นั่นบ่ดีก็สิเปลี่ยนให้เบิดล่ะครับ ใจเย็นครับลูก ใจเย็นครับ ใจเย็นเย็นเหมือนน้ำลวกไก่นะครับ คุณทำเป็นไหม เปลี่ยนให้หมดทุกอย่างครับ หม้อแบตให้เปลี่ยนไหมข้อยก็เปลี่ยน เอา ไดให้เฮ็ดให้เปลี่ยนให้เฮ็ด เอา มื้อนี้มื้อนี้กล่องกงแก้วกล่องหยังก็สิใส่ให้มื้ออื่นนี่ครับ ช่างสิใส่ให้เบิด ซื้อมาแล้วปั๊มติ๊กปั๊มตึกก็ซื้อมาแล้ว อืม เฮ็ดให้เบิดทุกอย่างครับ เฮ็ดบ่ได้อย่างเดียวคือครับ บ่บอกดอกเนาะ นี่ก็สิ เอ้า สิแก้ให้ครับ อันใดบ่ดำบ่ดีสิเฮ็ดให้เบิดแหละ เนาะ เอฟ ซี เนาะ เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับ สำบายดี